ฮะ
สายทหารงวดเมื่อกี้เข้าตัวไหนครับแม่ครับ
อันเขาอันสองสี่หกมันเข้าเต็มเต็มเลยตรงๆเลยแม่ลูก
สองสี่หกเหรอครับ
อืม
อืม
แม่
มันเข้าสองสี่หก
เขาส่งมาให้แม่แล้วเหรอครับ
เออ ส่งมาให้ส่งมาให้แม่
โอ
หมู่บ่จ้า
้
เออหมู่เดียวกัน
โอ้เขาว่ามันแม่น
เขาบ้านแม่เขาเออกันมานี่เขาก็เลยว่าเอาเอาสูตรไปเฮ็ดเบิ่งบาดนี้ว่าซั่น
ลองเบิ่ง
มาถึงก็เก่งเลยนะแม่เนาะ เป็นยังไงแม่ออกรถให้ลูกเขยหรือยังครับผม
ออกแล้ว
ออกแล้วนะครับ
โอ้
รอรอแต่เลิกอย่างเดียวใช่ไหม
รอแต่เลิกอย่างเดียว
ครับ ให้แม่เก่งก่อนเนาะ อันนี้ยังไม่ใช่สูตรหางหมาใช่ไหมครับคุณแม่
บ่
อันนี้เป็นสูตรที่
อันนี้สูตรอันสายทหารเพิ่นให้เพิ่นเอามาให้แม่เฮ็ดเบิ่ง
โอ้อันนี้เป็นสูตรสายทหาร
เออเพิ่นเอามาให้แม่เฮ็ดเบิ่ง
อืม แม่นเหรอครับแม่สูตรทหารเนี่ยครับ
สูตรใหม่ๆอืมสูตรใหม่ๆเพิ่นว่ามันเข้าดี
สูตรอะไรนะแม่
เพิ่นว่าสูตรสายทหารว่าซั่นเพิ่นเอามาให้แม่เฮ็ดเบิ่ง
สูตรสายทหาร
เออนางว่าแม่มาคำนวณเบิ่งอันนี้อันแรกเด้อนี่ให้ให้ไปเป็นแนวทางฟังไปซื่อๆซะก่อนค่ะมันถือกว่ารุ่นจังเอา
เคยปล่อยหรือยังแม่
บ่ทันได้เคยปล่อยจักเที่ยเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรก
โอ้มาจากไหนเนอสู่สายทหารเนี่ยเพิ่ง
อืมสายทหารมาจากไสล่ะเพิ่นเอามาให้เพิ่นส่งมาให้
อืม เพิ่นส่งมาให้
เออมาแต่บ้านเก่าเพิ่นล่ะเพิ่นว่าเอาสูตรนี้ไปคำนวณเบิ่งดู
ครับ
แต่เก่ามันก็ไข่อยู่เด้ล่ะเพิ่นนะเขาเจ้าว่าเอาไปคำนวณเบิ่ง้เฮ็ดเบิ่งไปเป็นแนวทางลองเบิ่งดูเพิ่นนะ
โอ ครับ
ยังว่าแม่เลยอั่นรับมาล่ะมาล่ะ
อืม
เอามา
เอาให้แม่ได้เก่งก่อนเนาะแม่เนาะ
อ่าแม่ฝันบ่ล่ะงวดนี้เฮ็ดสูตรนี่
แม่บ่ได้ฝัน
ได้สูตรใหม่มาติแม่
เออสูตรใหม่เขาส่งมาให้เพราะว่าเอาเอาไปทดสอบเบิ่งดูอันนี้สูตรไทยทหารเด้อว่าซั่น
สูตรสายทหาร
เออไปเฮ็ดลองเบิ่งเป็นแนวทางลองเบิ่งค่ะมันเข้าก็จังค่อยอั่นติดตามมัน
เดินดีไหมแม่สูตรนี้
เขาเจ้าว่ามันเดินดีอยู่
เมื่องวดที่แล้วเข้าตัวไหนแม่
งวดที่แล้วมันก็เข้าอัน อิหยังก่อนล่ะอัน
สามตัวได้ติ
เออ แม่ก็ลืม
อะไรนะสองหกสี่ป่ะ
สี
สองห่กสี่นะเออสองสี่หกบ่
เออ
สองสี่หก
เออนั่นล่ะเพราะว่ามันเข้าดีก็เลยเพิ่นเลย เพิ่นเลยส่งมาให้
เพิ่น เพิ่นเอามาให้แม่แต่แม่ตัดทิ่ม
เออ อืมแม่ก็ เอามาให้แม่เฮ็ดแล้วแม่ตัดทิ้งบาดนี่
โอ้สามตัวเลยนะ
ตัดตัวมันออก
ตัดเอาตัวมันออกเออ
เอ้
โอ้ยเนาะ
นี่ล่ะบัดนี้มันต่อใหม่นี่
ย เออ
ของหันมันเข้าอยู่แม่ตัดทิ้งบ่เอา
อืม
แต่นี่
ไม่ใช่สูตรหางหมาคุณแม่นะครับเอฟ
บ่อันนี้สูตรใหม่อย่าสับสนอันนี้สูตรใหม่เขาเจ้าส่งมาให้เฮ็ดแม่เฮ็ด
ซี อย่าเพิ่งสับสนนะ
สายทหารติ
มันแม่นแม่นบ่
เออเพิ่นว่ามันแม่นอยู่สายทหารเพิ่นว่ามันแม่นอยู่นะเฮ็ดให้
อื ม
เอามาให้แม่เฮ็ด
แต่ว่าสามตัวแม่บ่ทันจับ
อืม
บ่เพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดทดสอบเบิ่งนี่
รอไปก่อน
มีสองตัวเนี่ย
อืม
อันใดแต่สองตัวซะก่อน
สองตัว คือบ่ทันได้ตั้งหลักเนาะ
บ่ทันตั้งหลักแม่แม่ก็คาแต่เวียกบ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่ปานใดนี่เฮ็ดเวียกเพราะว่ามันใหม่ๆอยู่
อืม เขามาเอา ส่งให้เมื่อกี้บ่แม่
เออเขาเอามาส่งให้แล้วก็เฮ็ดลองเบิ่งพะนะมันเข้าดีอยู่ดอกว่าซั่นื
อ ม
อันฟังเฮ็ดอันพวก เอฟ ซี ก็เบิ่งไปซะก่อน
เป็นสูตรสายทหาร
อืม
อืม
คือแม่ปันเอามาให้นี่คือหมายถึงว่างวดที่แล้วมันเข้าสามตัว
เออมันเข้าสามตัว
ตัวไหนนะแม่
หมู่กัน
อันสองสี่หกนะมันเข้าตรงๆเลยเด้
อืม
โอ
แต่ว่า
้
แม่ผันบ่มักสี่แม่ไปตัดทิ้มบัดนี้
เขาส่งมาให้แม่แม่เห็นอยู่ใช่ไหมแต่แม่ไปตัดออก
เห็น เออแม่ไปตัดทิ้ม
เสี่ยวกันบ่แม่เสี่ยว
เสี่ยวกัน
อืม
แม่ไปตัดทิ้มเขาด่าแม่อยู่
<laughs>
ตัดตัวมันออกจริง
อันอันอาที่อาที่เก่งก่อนครูบาอาจารย์หลายเขาเจ้าว่า
โอ
เออไปตัด้ทิ้งมาเสียดายแท้
แล้วก็ตามใจเจ้าของว่าเจ้าของบ่มักซี่นะ
ครับ
เออ
เพิ่นไปเอาอัน
โอ้มาเข้าสามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
เออแม่ไปเอาอันสามหก
อ
ครับ
อืมืแม่ไปเอาสามหกแม่บ่มักซี่
ม
อื
จ้า
ม
สาเหตุมันหั่นน่ะ
ครับ
แม่ก็ซื้อคือกันนั่นล่ะสามหก
เมื่อ
อันเลขล่างอันเลขล่างกับเขาเด้แต่ว่ากับแม่ก็บ่เอาก็แม่ไปเอาตั้งแต่แปดหนึ่ง
แต่เลขแม่เข้าหกสี่อยู่ครับเลขเลขหางหมาแล้วเนาะ
เออ เลขหางมาแม่กับเขาว่า
หางหมายังไม่ได้ทำใช่ไหมแม่
บ่บ่ทันได้บายหยังเสียเลยเออ
อืมต้องรอก่อนเนาะแม่เนาะ
อันเอาสายทหารก่อน
เออให้มันพุ่นละ ไกลๆหลายๆมือพุ่นละให้คำนวณมันคักๆก่อนของเจ้าของอ่ะนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้บ่ทันได้คัก
อันนี้อันมันมาใหม่ก็เลยเอานี่ออกก่อน
งวดที่แล้วสามตัวมันก็น่าสนใจ
อืม
โอ้มันน่าสนใจยังว่ามาเฮ็ดใหม่นี่ล่ะท่านจะได้สามตัว
อยู่นะแม่
คือแม่จะมีเลขจับตัดให้เพิ่น
เออแม่มีเรื่องดับมาตัดออกจังซี่นะ
แปลว่าเสี่ยวแม่ที่มาเก่งเลขซุงวดติซั่น
มา
โอ้เพิ่นก็มักคือกัน
มักคือกันนั่นล่ะเพิ่นก็เอาไปซื้อคือกันล่ะไปตัด
แสดงว่าตรงนี้เป็นศูนย์รวมเก่งเลขเลยบอกแม่
เออตัด
หมู่บ้านแม่ยายจูแม่แม่ยายจูน่ะแล้วฟัน
ตัดทิ้ง
เออ
เขา
เออ
รถรถเล่าน่ะ
ทะเบียนรถแก
เออเขาเลย
เออ
สามตัวแม่นครับจะ
สามตัวเออ
เดี๋ยวก็จะ
ติดตามได้ยังไงครับเนี่ย
แม่ก็บ่เห็นเฮียนเพิ่นจักเที่ยแต่เพิ่นมาหา
อืม
โอ
แม่ตลอด
อ้
เออ
เมื่อวานเราก็มา
ืม
หมู่บ้านเราก็มายามมื้อเช้า
จ้า
อืม
เพิ่นก็สิเที่ยวมาตลอดนั่นล่ะเพิ่นว่าเฮาบ่หลาบดิจ้อย
ขี่รถไว้ไว้
เออ
เฮาสิมาเอาอีกอยู่
ไว้ไว้มาเลย
สิมาเอาอีกอยู่
ครับ
เออเพราะว่าเลขอันแปดหนึ่งตัวน่ะโอ้ยเสียดายคักว่ามันออกเก้าหนึ่งพุ่นนะ
อืม
ก็ ต้องรอสูตรหางหมานะแม่เนาะอุ้ยหางหมาให้หางหมานี่เข้ากี่งวดแล้วแม่แม่นจังเลย
เออ โอ้ยเขามาเรื่อยๆเด้ถามลูกสาวเถอะ
เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
เข้าทุกงวดแล้วโลด
มันเข้ามาตลอด
เข้าทุกงวดเลยครับ
อืม
อืมสูตรหางหมา
แต่แต่ว่าเวลาซื้อแม่ผัดบ่ใครอยากเอาของเจ้าของแม่เสียผู้อื่นถ้าบ่อีหลีเติมบ่ซื้อแม่
<laughs> ไปซื้อ ไปซื้อน้ำเพื่อนสิว่าหันก็ได้
ซื้อนำผู้อื่นแล้ว
นั่น
เอาสูตรร้อยมาลัยนั่นเด้สูตรร้อยมาลัยเจ้า
คือบ่เฮ็ดเออ
รอบแรกก็ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ดตั้งแต่ว่าอั่นมันได้อันห้ากับศูนย์แต่ว่าส่วนมากมันสิเข้านำกันได้กอดคอกัน
คือ เออ ร้อยมาลัยบางหันได้
ร้อยมาแรก
ได้หกกับสี่
ร้อยมาแรกก็ได้หกกับสี่เด้บาดนี้มันก็ได้
อืม
เออ
ห้ากับศูนย์
อยู่ไสบุอันอันเขียนไว้อันร้อยมาลัย
อืม
แต่ทิมสิทิมหมดแล้วล่ะ
แสดงว่าของแม่มีหลายสูตรใช่ไหม
เออเออมีหลายสูตรเฮ็ดเบิ่ง้เบิดทุกสูตร
โอ ครับ
สูตรร้อยมาลัยได้หกกับสี่แต่ว่ารอบนี้เฮ็ดเฮ็ดคร่าวๆแล้วคือศูนย์กับห้า
เฮ็ดคร่าวๆไว้แล้วมีศูนย์กับหาแต่ว่าท่านได้จับท่านได้จับคู่แต่ว่าที่แน่ๆก็จับเอาโลดล่ะอันหาศูนย์นั่น
ครับ
อย่าเผลอจับเอาโลดหามันมา
บัดห่ามันมานำกันคือหก
มันมันตรงกับสูตรทหารเลยครับเนี่ย
นำกัน มันมาตรงกับสูตรทหารพร้อม้
บ่โอ
มันมาตรงกับอันนี้พร้อม
เออห้าศูนย์
ต้องมาเก่งอีกรอบเนาะโค้งสุดท้าย
อืม
อืม
ก็คือจะมาเอาสูตรหางหมา
อืม
แล้วก็จะมาเอาสูตรสามตัวสายทหารด้วยนะแม่เนาะ
เออ
เพราะงวดเมื่อกี้มันเข้าสามตัวนะครับ
มันเข้าคักแฮงนี่นี่แม่ยังว่าแล้วด่าแม่โอ้ย
นี่บ่สายทหารงวดนี่
แม่นครับ
เออแม่มาขัดออก
โอ้พี่น้องนี่สายทหารงวดนี้
<laughs> สายทหารนะครับเด้อ
อันนี้สายทหารแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
พุ่นน่ะเฮ็ดไว้ใส่ลายอยู่พุ่นมาเก่งนี่นี่เลขเก่งออกนี่นี่แม่ก็มา
ใจโอ้มาหลายแท้
ปลา
ตัดออก
ต้องต้องมาตัดออกอีก
เป็นเล่มเป็นเล่ม
บ่ธรรมดาเด้เฮ็ดนี่พุ่นพุ่นมาตัดออกคันตัดแม่นก็คือเขาหั่นล่ะคันตัดบ่แม่นก็พลาด
แม่นบ่ มันเข้าอยู่แต่ว่าตัดมันออก
อืมมันเข้าอยู่แต่ตัดออืกซื่อ
อ ม
อืม
อันนี้ก็ก็ว่ามันสิว่ามันสิตัดถูกอยู่นั่นละรอบนี้
มาแต่ไส
คันมันมันคันมันเข้าคือเก่าวะถือคันเก่า
ครับผม
เออ
คือเก่าหั่นถูก
จ้ามันเข้าคือเก่าแล้วเนาะ
อืม
มันจังสิเข้าเหลือสามตัวตัวเนาะบัดนี้
อืม
เก่งไว้คักไว้แน่แล้ว
อืม
บ่คันมีตัวมักตัวฝันเนาะแม่เนาะ
บ่ทันได้มีตัวมักอยู่
แล้วแม่ก็สิเก่งสูตรเจ้าของใส่กันกับสายทหารดับฟันออกมาแขนแขนเด้อแม่เด้อ
สิเก่งสุด เออ อืมสิเฮ็ดให้คักๆอยู่ดอกอืม
งบน้อยค่ะเอาเอาชุดงบน้อยเนาะค่ะบัดนี้
อืม
เอาอันนี้ทดสอบไปก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าก็ซื้อได้เนาะแม่ ถ้าสมมุติได้มักแล้วแต่เฮามักเนาะ
มีลาวแหน่มื้อนี้
เอามีฮอดตำลาวบัดนี้พี่น้อง
มีลาวแม่เฮ็ดแม่แม่นางเฮ็ดลาวเด้มื้อนี้นี่นั่นล่ะ
อ
แหมบัดนี้เอา
เนาะมีลาวด้วยผมืแม่
ม
ตำลาวพี่น้อง
อืมอืมอืม
ลาววันไหนครับ
เอาตำลาวแม่ปันมาฝากพี่
ลาวมื้อแลงนี่แหล้ว
เอาเหรอ
น้องเอา
วันที่เท่าไหร่
เออ
อ๋อ
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันหยัง
หนึ่งเก้าหนึ่งสี่หกเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
วันศุกร์
เขาเบิ่ง
สี่เก้าแปดสองห้าสามสองแปดศูนย์ห้าสี่ตำลาวพี่น้อง